สุดปังไปเลยค่ะ จัดเต็มกับผลงาน สิบ เดือนของท่านนายกรัฐมนตรี โดยนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดช เลขาธิการนายกรัฐมนตรี ชวนตรวจการบ้านเปิดผลงาน สิบ เดือนของนายกเศรษฐา มีอะไรมั่งเราสรุปมาให้ดูกันแล้วค่ะกว่า สิบ เดือนที่รัฐบาลฟันฝ่าเพื่อคนไทย ฟื้นวิกฤตเศรษฐกิจโตต่ำกว่าศักยภาพ ปัญหาการลงทุนต่ำกว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจ ปัญหาหนี้ครัวเรือนเพิ่มจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี รายได้น้อยกว่ารายจ่าย รัฐบาลฟันฝ่าเดินหน้าแก้ปัญหาลดรายจ่าย ตรึงราคาค่าไฟฟ้าน้ำมันดีเซล บรรเทาค่าครองชีพ แก้หนี้ให้พี่น้องประชาชนทั้งในและนอกระบบ พักหนี้เกษตรกร สองจุดเจ็ด ล้านคน ลดหนี้กยศ สามจุดหก ล้านคน ปลดภาระผู้ค้ำ สองจุดหก ล้านคน และข้าราชการ สามจุดหนึ่ง ล้านคน ลดดอกเบี้ยสหกรณ์ ขยายเวลาผ่อนชำระ หักเงินเดือนเหลือครองชีพ ในส่วนของเพิ่มรายได้ เปิดประตูการท่องเที่ยวครึ่งปีแรก มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาประเทศไทย เพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างรายได้ หนึ่ง ล้านล้านบาท สร้างความเชื่อมั่น ครึ่งปีแรก มีเงินลงทุนพุ่งถึง สี่จุดห้า แสนล้านบาท และเพิ่มราคาสินค้าเกษตรทุกตัว เฉลี่ยเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงการขยายโอกาสแก้ปัญหายาเสพติด ตรวจจับสกัดผู้ค้าได้เพิ่มถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรวจยึดยาบ้าได้เพิ่มถึง หนึ่งร้อยหกเปอร์เซ็นต์ เอ็กซเรย์ชุมชนหาผู้เสพ ส่งบำบัดฟื้นฟู สร้างอาชีพ และหวยเกษียณ รับมือโครงสร้างประชากรสังคมสูงวัย แก่จนไม่มีเงินเก็บ และทั้งหมดนี้ค่ะ คือผลงาน สิบ เดือนของท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ที่ฟื้นวิกฤตเศรษฐกิจ ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ขยายโอกาส เร่งแก้ปัญหารอบด้าน เพื่อความอยู่ดีกินดีของทุกคน และยกระดับคุณภาพชีวิตพี่น้องประชาชนคนไทยให้ดียิ่งขึ้นค่ะ